สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ช่องทางพระเครื่องพระลึกลับทั่วไทยในวันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมผม อ่า อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้รายการละ สามร้อย บาท เหมือนเดิมเลยนะครับผมรายการละ สามร้อย บาทมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ฝากพี่ๆกดติดตามน้องด้วยนะครับผม สำหรับช่องทางการติดต่อจะเป็นเบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด หก แปด นะครับผม ขึ้นไลน์ด้วยนะครับซึ่งขึ้นทั้งเบอร์โทรและไลน์นะครับพี่ๆสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวน้องไปจะไปเร็วนิดนึงเนาะอ่าเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับผม รายการที่หนึ่งจะเป็นเลี่ยมกรอบนะครับผมพระเลี่ยมกรอบอ่าเหรียญกลมหลวงพ่อไปนะครับผมพ่อไปนะ อ่านี่นะ รายการที่หนึ่งนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่สองนะครับพี่ๆรายการที่สองนะจะเป็นเลี่ยมกรอบเหมือนกันนะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผม อ่านี่นะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่สามนะครับพี่ๆรายการที่สามจะเป็นพระพุทธชินราชนะครับผม นี่นะ กล้องไม่จับ นี่นะครับรายการที่สามนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่สี่นะครับพี่ๆรายการที่สี่นะครับผมจะเป็นพระ ปิดตานะครับผมพระปิดตานะครับหลวงพ่อแก้วนะ อ่ะนี่นะโอ้สั่นเลยสั่น นี่ อ่า รายการที่สี่นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่ห้านะครับผมจะเป็นเลี่ยมเก่าพระ สมเด็จนะครับผมนี่นะ นี่ วิชุ รายการที่ห้านะครับ ไปกันต่อที่รายการที่หกนะครับพี่ๆนะ รายการ รายการที่หกนะครับผมจะเป็น พระเลี่ยมกรอบหลวงพ่อกันนะครับผม นี่นะ อ่า รายการที่หกนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่เจ็ดครับพี่ๆรายการที่เจ็ดจะเป็นหลวงพ่อไปนะครับผม นี่ อ่าสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับผมต้องการอยากขอรูปเพิ่มแอดไลน์น้องเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมอ่าน้องจะส่งรูปให้นะ รายการที่เจ็ดแล้วนะครับผมไปกันต่อที่รายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดจะเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมหลวงพ่อปานขี่ไก่นะพี่ๆนะ เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอนะพี่ๆนะ นี่พ่อปานนะครับผม รายการที่แปดนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่เก้านะครับพี่ๆรายการที่เก้าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับผม นี่นะ ปึ๊บ ข้างหลังเป็นยันสี่นะครับผม รายการที่เก้านะครับ ไปกันต่อที่รายการที่สิบครับพี่ๆรายการที่สิบนะครับผมจะเป็น พระปิดตานะพี่ๆนะ แต่ไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะมีรักเก่าอยู่ด้านหลังด้วยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าใช่หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเขาจะปั๊มด้านหลังนะครับ นี่นะรายการที่ สิบนะครับผมฝากพี่ๆเพื่อนๆจำรายการให้ดีนะผมจะได้หาพระให้พี่ๆได้นะครับผม อ่าจำรายการให้น้องหน่อยนะ อ่ารายการที่สิบแล้วนะครับไปกันต่อที่รายการที่ สิบเอ็ดนะครับผมเหรียญเจ้าสัวนะครับผมเหรียญเจ้าสัวนะ อ่าด้านล่างด้านหลังเหมือนจะมีรอยเจิมนะ นี่นะรายการที่สิบเอ็ดนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่ สิบสองนะครับผมรายการที่สิบสองจะเป็น งานหน้ากากนะครับหลวงพ่อแดงนะครับผมหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่ๆนะ อ่านี่นี่นี่ นี่นะครับหลวงพ่อแดงนะรายการที่ สิบสองนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่ สิบสามนะครับผมรายการที่สิบสามนี่ อ่ารายการที่สิบสามเดี๋ยวน้องหาให้นะโอ้ อ่าจะเป็นสมเด็จนะครับผมสมเด็จ แต่ก็จะมีรอยแตกหักตรงนี้นิดนึงนะพี่ๆนะ นี่ ตามกาลเวลานะครับผมรายการที่ สิบสามนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ สิบสี่นะครับพี่ๆนะ รายการที่สิบสี่นะครับจะเป็นอาพระพระอุปคุตนะครับผม อ่านี่นะ อ่า โอเคนะครับรายการที่สิบสี่นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่สิบห้านะครับผมพี่ๆนะรายการที่สิบห้านะครับผมจะเป็นอ่า หลวงปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวดนะนี่ รายการที่สิบห้านะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่สิบหกนะครับผมรายการที่สิบหกนะครับรายการที่สิบหกจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผม นี่ หลวงพ่อเงินนะ อ่า โอเคนะครับผมรายการที่สิบหกนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆนะ อ่าจะเป็น พระพุทธชินราชนะครับผมตัดช่อมา แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ อ่าไม่ทราบปีพศไหนนะครับผม <coughs> น้องเหมามาแบบนี้เลยนะครับ ฝากพี่ๆดูให้ชอบดูให้ใช่นะ เนี่ย ฝากพี่ๆดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับผม โอเคนะครับต่อรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่สิบแปดนี่มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ อ่ะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับตะกรุดสามดอกนะ อุบชุบปั๊บนี่ อ่าหลวงพ่ออ่า หลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองสิงห์บุรีนะพี่ๆนะ นอนกล่องแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่รายการที่สิบแปดนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่สิบเก้านะพี่ๆนะรายการที่สิบเก้านะหลวงปู่ อ่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่ อ่ารายการที่สิบเก้านะครับหลวงปู่โต๊ะนะ ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบนะครับผมรายการที่ยี่สิบพระ พระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับพี่ พี่ๆครับจะอาจจะมีสึกไปบ้างนะครับพี่ๆสึกไปบ้างนะ ไม่ หน้าตาอาจจะไม่คมชัดแล้วนะครับ อ่านี่นะ อ่ารายการที่ยี่สิบนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะ <coughs> อ่าจะเป็นเนื้อผงนะพี่ๆนะ แต่น้องไม่ทราบที่มานะครับผมไม่ทราบที่มานะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมจะเป็นเนื้อผงด้านหลังมียันแบบนี้นะครับผม ปิดทองมาด้วยนะปิดทองมาด้วยนะ อ่ารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบสองนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะพี่ๆนะ อ่านี่นะ รายการที่ยี่สิบสองนะครับจะเป็น เหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับผมไหว้ข้างนะ ด้านหลังเป็นยันนะครับอ่าไอเป็นคาถามาให้นะครับ อ่านี่นะ พ่อท่านคล้ายนะครับอ่ารายการที่ยี่สิบสองนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบสามนะพี่ๆนะเหรียญเจ้าสัว อ่านี่นะครับพี่ๆครับรายการละสามร้อยบาทนะครับผมมีค่าจัดส่ง ห้าสิบบาทนะครับผมสามองค์ส่งฟรีนะพี่ๆนะนี่ รายการที่ยี่สิบสามนะครับผม เหรียญเจ้าสัวนะ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบสี่ครับพี่ๆอ่าจะเป็นหลวง หลวงปู่เอี่ยมนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผม รายการที่ยี่สิบสี่นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบห้านะครับผม <coughs> จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่ๆนะ อ่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับผม รายการไหนต้องการรูปเพิ่มแอดไลน์น้องได้เลยนะครับผม แอดไลน์น้องได้เลยนะรายการที่ยี่สิบห้าเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบหกนะพี่ๆนะ จะเป็นเลี่ยมกรอบเก่าแบบนี้นะครับผมแต่น้องไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อ โอ้ยเก่า น่าจะหลวงพ่อหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะครับ ผมไม่เห็นเลยนะ น้องไม่เห็นอ๋อหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวด อ่านี่นะเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะน้องไม่เห็นเหมือนกันนะเนี่ยไม่เห็นอีก อ่ารายการที่ยี่สิบหกนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นอ่ะ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะ อ่าเหรียญงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม เรียมกรอบมาเลยนะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบแปดนะครับผม รายการที่ยี่สิบแปดจะเป็นเหรียญรอห้านะครับผมด้านหลังเป็นช้างสามเสียนนะ นี่นะ อ่านี่นะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะพี่ๆนะรายการที่ยี่สิบแปดนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบเก้านะครับผมพ่อฉุยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อ ฉุยนะครับผม อ่านี่นะ อืมรายการที่ยี่สิบเก้านะ ไปกันต่อที่รายการที่สามสิบนะครับพี่ๆรายการที่สามสิบนะครับผมจะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินนะครับผม อ่านี่นะครับผมด้านหลังก็จะแบบนี้เลย ถ้าไม่ชัด ประการใดน้องขอโทษด้วยนะครับผมอยากขอรูปเพิ่มอยากขอรูปเพิ่มแอดไลน์น้องได้เลยนะครับผม อ่านี่นะรายการที่สามสิบนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่สามสิบเอ็ดนะพี่ๆนะรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับจะเป็น อ่า สิงห์คู่นะครับสิงห์หรือเสือไม่แน่ใจนะพี่ๆนะ นี่นะ น้องไม่แน่ใจว่าเป็นสิงห์หรือเสือนะครับผมมีตะกรุดด้วยนะ อ่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่สามสิบสองนะครับโอ้นี่เนื้อผงเลี่ยมขอบรายการที่สามสิบสอง นางพญานะครับผมพระพิมพ์นางพญานะครับรายการที่สามสิบสองนะครับพี่ๆ ไปกันต่อที่รายการที่สามสิบสามนะครับ เจ็บ รายการที่สามสิบสามนะพี่ๆนะ อ่ารายการที่สามสิบสามนะครับหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับผมด้านหลังเป็นพระนเรศวรนะครับผม อ่านี่นะรายการที่สามสิบสามนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่สามสิบสี่นะครับผม รายการที่สามสิบสี่นะครับเป็นเหรียญเหรียญ เหรียญแอปเปิลหลวงพ่อสุดนะครับหลวงหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับผม อ่านี่นะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับผม ด้านหลังเป็นยันตะก้อนะ อ่ารายการที่สามสิบ สี่นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่สามสิบห้านะพี่ๆนะ นี่ รายการที่สามสิบห้านะพี่ๆนะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมหลวงพ่อเงินนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สามสิบห้านะครับ ไปกันต่อที่รายการที่สามสิบหกนะครับพี่ๆรายการที่สามสิบหกนะครับผม เป็นรูปหล่อเก่านะพี่ๆนะเป็นรูปหล่อเก่าหลวงพ่อท่านคล้ายนะ หล่อเก่าหล่อโบราณนะพี่ๆนะ อ่านี่นะ นี่นะครับรายการที่สามสิบหกนะครับ แล้วไปกันต่อที่รายการที่สามสิบเจ็ดเลยครับพี่ๆรายการที่สามสิบ เจ็ดนะ มาหาก่อนรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับผมจะเป็น สมเด็จนะครับผมสมเด็จ เขตชโยนะครับผม อ่านี่ ได้ยัง นี่ครับอ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชั้นนะครับผมรายการที่ สามสิบเจ็ดนะครับผมรายการที่สามสิบเจ็ดสมเด็จเจ็ดชั้นนะครับผมรายการที่สามสิบเจ็ดใช่ไหมครับใช่ครับ <laughs> คุยคนเดียวก็ได้ด้วยนะโอ้โหสุดยอดเลย ไปกันต่อที่รายการที่สามสิบแปดนะพี่ๆนะ รายการที่สามสิบแปดนะ มาในถุงอย่างนี้เลยนะ นี่นะ มาในถุงแบบนี้เลยเดี๋ยวน้องแกะก่อน ปึ๊บ ปึ๊บนี่ เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผม เออใช่นะ ใช่แหละถุงใช่อ่ะพระก็ต้องใช่แล้วล่ะ นี่นะครับอ่ารายการที่สามสิบแปดนะครับผมเดี๋ยวน้องใส่ถุงไว้ให้แบบนี้เลยนะ อ่า ชึบ ไปกันต่อที่รายการที่สามสิบเก้านะครับพี่ๆรายการที่สามสิบเก้านะพี่พี่นะ นี่ นี่ นี่นะครับหลวงพ่อโกะนะครับผม ใช่ไหมวัดเก้าห้อง นี่นะครับรุ่นพิเศษนะพี่ๆนะ นี่เนื้อสวยๆแบบนี้นะครับรายการที่ สามสิบเก้านะครับพี่ๆครับ ไปกันต่อที่รายการที่สี่สิบเลยครับผมสี่สิบเลยนะ อ่า จะเป็น เสือหรือสิงห์ไม่แน่ใจนะพี่ๆนะรายการที่สี่สิบนะ อ่าน่าจะเป็นงานะ น่าจะเป็นงาไม่งาก็กระดูกอะครับ อย่าให้น้องการันตีเลย โอเคนะครับผมรายการที่สี่สิบนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่ สี่สิบเอ็ดนะครับผมอุ๊ยอุ๊ย เปล่าโทรศัพท์รายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผม หลวงปู่เอี่ยมนะด้านหลังยันสี่นะครับผม ปึ๊บ นี่ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่สี่สิบสองนะพี่ๆนะรายการที่สี่สิบสองนะพี่ๆนะ นี่นะรายการที่สี่สิบสองนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะ นี่โอเคนะรายการที่สี่สิบสองนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่สี่สิบสามนะครับหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ อ่านี่นะ นี่นะครับผมรายการที่สี่สิบสามนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่สี่สิบสี่นะครับผมจะเป็นอ่า <coughs> พระผงสุพรรณนะครับผม ใช่ไหมใช่แหละพระผงสุพรรณนะครับ นี่ แต่ถ้าเอาไปก็ ถ้าจะไปแกะกรอบก็แกะยากหน่อยนะครับผม นี่นะ ด้านหลังแบบ เป็นขี้เกลือหมดละ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เนื้อผงนะครับผมไม่ใช่เนื้อผงนะ ใช่ไหม แกะไปหนึ่งที ไม่ใช่เนื้อผงนะครับผม หรือว่าใช่วะไม่ใช่เนื้อผง ไม่ใช่เนื้อผงนะครับพี่ๆนะไม่ใช่เนื้อผงนะรายการที่สี่สิบสี่นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่สี่สิบห้านะพี่ๆนะรายการที่สี่สิบห้านะครับผมจะเป็นอ่า หลวงพ่อไปนะครับผมนี่นะ นี่พ่อไปนะครับ โอเคนะ ชาร์ปนี่โอเค รายการที่สี่สิบห้านะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่สี่สิบหกนะครับผม จะเป็นรูปหล่อแบบนี้นะผมก็ไม่ไม่ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับผมเผื่อพี่ๆท่านใดรู้ก็ฝากฝาก ฝากด้วยนะครับเผื่อสนใจนะน้องก็ เหมาเหมามาแบบนี้นะครับผม อ่า หน้าตาแปลกๆนะอ่ะรายการที่สี่สิบหกนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆครับรายการที่สี่สิบเจ็ด อ่าจะเป็นรูปหล่อ นี่นะครับผมรูปหล่อปิดตานะครับผมรูปหล่อปิดตานะ นี่นะ หล่อเก่าเลยนะครับผม หล่อเก่าหล่อโบราณนะ อ่านี่นะ รายการที่สี่สิบ เจ็ดนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่สี่สิบแปดนะพี่ๆนะ รายการที่สี่สิบแปดนะครับผมจะเป็นหลวง หลวงปู่ทวดนะครับผมนี่นะ อ่านี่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  รายการที่สี่สิบแปดนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่สี่สิบเก้านะพี่ๆนะ รายการที่สี่สิบเก้าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมรายการที่สี่สิบเก้านะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่ห้าสิบครับพี่ๆรายการที่ ห้าสิบนะครับผมนี่จะเป็นเหรียญสวยๆผิวสวยๆแบบนี้เลยนะพระพุทธชินราชด้านหลังเป็นยันอกเรานะครับผม อ่ารายการที่ห้าสิบนะครับ อ่า เดี๋ยวไปกันต่อที่รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะ พักก่อนปั๊บปั๊บปั๊บ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับผมจะเป็นพระ นางพญานะครับผมนางพญานะ นี่พระพิมพ์นางพญานะ นี่ อืม รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับผมไปกันต่อที่รายการที่ห้าสิบสองนะครับผม จะเป็นพระปิดตานะ นี่นะพระปิดตานะ น้องไม่แน่ใจว่าใช่หลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่านะครับผม นี่นะพระปิดตานะครับผมรายการที่ห้าสิบสองนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่ห้า สิบสามนะครับผมอ่าจะเป็นพระหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับผม อ๋อนี่ไงมี นี่ นี่นะรายการที่ห้าสิบสามนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่ห้าสิบสี่นะครับพี่ๆรายการที่ห้าสิบสี่นะ โอ้เป็นพระอะไรเนาะ รายการที่ห้าสิบสี่นะครับผมจะเป็นเหรียญ ไม่ใช่เหรียญสิจะเป็นรูปหล่อนะครับผม เป็นรูปหล่อนะครับ ไม่ใช่รูปหล่อเป็นพระกุนะครับผมพระกุหูยานนะ นี่นะพี่ๆนะ เก่าอยู่นะพี่ๆนะครับผมรายการที่ห้าสิบ สี่นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ห้าสิบห้านะพี่ๆนะ รายการที่ห้าสิบห้านี่ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณพระพุทธชินราชนะครับพี่ๆนะ น่าจะใช่นะถ้าผิดพลาดประการใดก็อย่าว่าน้องเด้อ แต่ดูดูผิวๆก็ เออพระพุทธชินราชนะครับผมเหมือนเหมือนซุ้มกอเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่นะ มีรัศมีตรงนี้นะรายการที่ ห้าสิบห้านะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ห้าสิบหกนะครับผมรายการที่ห้าสิบหกนะครับเหรียญหล่อปะพระลีลานะครับ อ่านี่นะเหรียญหล่อพระลีลานะ อ่า หน้าหลังเนาะรายการที่ห้าสิบหกนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะครับรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะพี่ๆนะน้องก็พยายาม วิหามาจะเป็นรูปหล่อเนาะนี่นี่ ไม่ใช่กิ่งนะครับผมรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะครับผมจะเป็น อ่า อ้าวทำไมมีชำรุดด้วยโอเคนะเป็นรูปหล่อแบบนี้นะครับผมรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ห้าสิบแปดนะครับพี่ๆรายการที่ห้าสิบแปดนะครับผมจะเป็นอ่าพระกุนะพี่ๆนะนี่ พระกุไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย นี่นะรายการที่ห้าสิบแปดนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ห้าสิบเก้านะพี่ๆนะรายการที่ห้าสิบเก้า น้องก็หยิบขึ้นมาจะเป็นผงสุพรรณนะครับผม อ่าเนื้อดินนะครับผงสุพรรณนะครับผม นี่นี่ รายการที่ห้าสิบเก้านะครับ ไปกันต่อที่รายการที่หกสิบนะครับผม รายการที่หกสิบนะ ปึ๊บ นี่จะเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผม อ่า นี่นะ นี่ อาจจะมีสึกบ้างนะครับผม นี่รายการที่หก สิบนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมมีหกสิบรายการนะครับพี่ๆหกสิบรายการนะพี่ๆนะอ่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับผมอยากขอรูปเพิ่มติดต่อที่ไลน์ เบอร์โทรแล้วก็ไลน์นี้ได้เลยนะครับผมศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด หก แปดนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับน้องขอจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามน้องด้วยนะครับสวัสดีครับ